สวัสดีครับผม นะครับ
อย่างมากครับ
<laughs> สวัสดี เอฟ ซี นะครับ YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ <laughs> งานแปลกตานะครับ
งานแกะ
งานแก้ช่าง อันนี้รถอะไร
นี่รถอีซูครับ
รถอีซูนี่เครื่องอะไรครับ
เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ครับ
เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ ไม่รู้ว่าวางมาจากไหนวางข้ามรุ่นมาเลยนะครับ โหดมาก อ่านะครับ ตอนนี้ช่างเขาทำอะไรครับ อันนี้มันเป็นเขาเอามาแก้อะไรครับ ช่าง
แก้แท่นเคียงไหมครับ เคียงมันดิ่น
อ๋อ เครื่องมันสั่นนะครับ
ครับ
เครื่องมันสั่น สั่นเพราะว่า
สั่นเพราะว่าทำมาไม่ดีครับทำที่ยึดไม่ดี
อ๋อ ทำที่ยึดมาไม่ดีนะครับ
ครับ ก็เลยมาแก้ใหม่ครับ
แรกๆมาเนี่ยผมพากันดูนะครับ พากันดูเขา
หัวหัว
ปวดหัวนะครับ เขาใส่แท่นเครื่องมาสองตัวนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ เขาใส่แท่นบนของ
ตอนแรกก็ใส่แท่นของเงินเอียงก็ล็อกกี้ไหมนั่นน่ะนะ
อ๋อ
แท่นเก่ามัน
เดี๋ยวผมพาไปดูแท่นเดิมนะครับ นี่แท่นเดิมมัน บางมากเลยครับ แล้วเขาใส่แท่นเครื่องมาสองตัวนะครับ อันนี้เป็นเป็นแท่นเครื่องเอ่อของอีซูนะครับ มันจะขันอยู่ตรงนี้แล้วก็เครื่องก็จะวางลงล่างนะครับ แต่ว่าพอเอาฮีโน่มาใส่นะครับฮีโน่แท่นเครื่องมันต่ำครับ แต่ว่า เขาแปลงมานะครับ แปลงมาเป็นแท่นเครื่องสองตัวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแปลงมาได้ยังไงนะครับ นี่เราก็กำลังพากันแก้ครับ นี่ครับเป็น แท่นเครื่องที่เราออกแบบใหม่นะครับ นี่ครับผม อ่า เราจะออกแบบให้มัน ถอดจากกันได้นะครับ คันน็อตสี่หุนนะครับ ไงนะครับ <laughs> โอ้ผมเพิ่งเห็นนะครับ วางข้ามรุ่นมา
สามสำนัก
อืม